โอเค
Hello, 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 xin chào mọi người.
Chào mọi người.
Ốc gai á, đây, cái này là ốc gai, con ốc gai. Ốc gai nướng á. Ốc gai nướng. Thái Lan gọi là, là hỏi giang.
หอยย่างหอยย่าง
Hỏi giang, hỏi giang, hỏi giang.
พี่ไฮก็พยายามบอกว่าไทยแลนด์เป็นหอยย่างนะครับ
Đây. อร่อยnha, ngon nha. Ngon, ngon, อร่อย ngon, อร่อย
งอน งอนอร่อย
Ngon lắm luôn á.
เทิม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  โอเคครับผมนะตอนนี้ผมก็ยืนอยู่นะครับณร้านซีฟู้ดที่เขตเอ่อกอวอป เขตสิบสองประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะร้านนี้นะครับ ถือว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยทีเดียวสำหรับอ่า ร้านที่เป็นอาหารซีฟู้ดหรืออาหารทะเลนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ ร้านไม่ใหญ่ครับร้านไม่ได้หรูอะไรเลยนะครับแต่ว่าเขาขายนะครับ เป็นพวกซีฟู้ดนะครับเมื่อวันก่อนผมมาครั้งแล้วแต่ยังกินไม่จุใจวันนี้ก็เลยมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะให้จุใจกันเลยทีเดียวสำหรับซีฟู้ดขาดแต่น้ำจิ้มรสเด็ดบ้านเราครับผมพอดีน้ำจิ้มรสบ้านเวียดนามเขา ทาน รู้สึกมันไม่มันไม่เด็ดเหมือนของเมืองไทยนะครับแต่รับประกันสำหรับเอ่อพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเป็นของสดแน่นอนนะครับที่นี่นะฮะ ไม่ขายของตายนะครับ ยอดเลยครับ ก็ มีปลาหมึกมีกุ้งนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่เขยรีวิวให้นะฮะ อันไฮครับผม
Khởi,
พี่เขยพี่เขยพี่เขย
khởi hả?
อ่าพี่เขย
Khởi có lúc khởi hả?
อ่า นี่ หอยเฮาเฮา หอยหอยหอย ไทยแลนด์เรียกหอยเวียดนามเรียกเฮา อ่าเกินเกินนะหอยเฮาอ่า เออหอยอันนี้อันนี้หอยหวานหรือว่าหอยเสือบ้านเรานะครับ
Ốc hương.
อ่าหอยหอยอะไร
Ốc hương.
ออฟออฟเครื่องออฟเครื่องออฟเครื่องเวียดนามเรียกออฟเครื่อง
À, cái này một một ki lô gam mà năm ki lô gam mà ki lô gam mà haiร้อย หกร้อย
หกร้อยเกินเกินหกร้อยบาทนะครับหนึ่ง
Cái này cái nàyหกร้อยบาท
อ่าหนึ่งกิโลกรัมนี่นะครับ
Cái หกร้อยบาท
มันก็ มี
Rẻ mà. Không á.
ถูกอ่ะหนึ่งกิโลกรัมนี่มันเยอะนะไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยหนึ่งกิโลกรัมเยอะมากนะฮะ
Không á, không á.
อ่าดิ ครับผมไปต่อเนื่องเลยนะ อ่า กันไหนละ
Không biết.
เดี๋ยวให้ดูหอยสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหอยสดๆนะฮะหอยสดๆเลยเหมือนหอยสังบ้านเราเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีเยอะมากนี่เป็นกั้งครับกั้ง
Có mà cúng à?
อ่า
Bây giờ cúng gì?
เอ่อ อ่าเออไทยแลนด์หน่อยหน่อยกิวเอ่อ
Việt Nam là
กั้งกั้งเอ่อกั้ง
căng hả? Việt Nam là, là tôm tôm mù ni.
ต้มหมูนี่
Tôm mù ni.
อ่าต้มหมูนี่
Cúng cúng mù ni.
อ่าเกินเกินใกล้ๆกัน
Cúng mù ni.
อ่ากุ้งหมูนี่
Tôm mù ni à?
ไทยแลนด์เรียกกั้ง
Cúng mù ni, cúng mù ni.
อ่า
Căng hả?
เออกั้งกั้งกั้งเออกุ้งหมูนี่ก็ได้เอา <laughs> ไป เรื่อยๆครับผม
Nghe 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 nghe.
อ่าครับนี่ปูครับ ปูทะเลฮะ เอ้ยปูปูทะเลหรือปูน้ำจืด
Cái cái ghè là gì? Con ghè con gì?
ปู
Hả? Cua hả?
ปูปู
Cua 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 cua.
สดๆครับผม หน่อยคำเดือด อ่า นี่นะฮะสดๆนะครับผมคำเจ็ดคำเจ็ด
Chết, mày màyได้ไม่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 ได้
อ่า ไม่ตายไม่ตาย ได้
Chào mọi người, สวัสดีครับ สวัสดีครับมา ซีฟู้ดเวียดนาม ซีฟู้ดเวียดนามมาอะไรhỏi à
หอยหอย
hỏi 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 giang á, hỏi giang hả?
หอยย่างหอยเนื้องหอยเนื้อง
Hỏi giang, hỏi giang, hỏi giang ốc nướng. À. Đấy, อร่อยอ่ะ
อร่อย
Very good. Việt Nam, Gò Vấp, Gò Vấp Việt Nam, Gò Vấp Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh Việt Nam.
อ่า
Hỏi à, อร่อย <laughs> อร่อย Ở đây à, ê, chút. Đây là À, ba trăm bạt, ba trăm bạt là nâng sòng sáng là sàm sàmร้อยบาทนะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทchứ, sàm sàm sàmร้อยบาท
อ่าพี่ไฮบอกสามร้อยบาทนะครับ
สามร้อยบาทlà หอยย่าง
หอยย่าง
สามร้อยบาทหอยย่างอ่ะ
อ่าบ้านเราไม่มีนะครับ เมืองไทยไทยแลนด์ครับขอ
หนึ่งหนึ่งกิโล
ไทยแลนด์ครับขอ
đâyหนึ่งหนึ่งกิโลอ่ะ
อ่า
หนึ่งกิโล
ไทยแลนด์ครับขออ่า
có có hỏi nha, không có.
เฮา เออเออ
À, ở đây này. สวัสดีครับ
โอเค ตอนนี้พี่เขยก็สาธิตการกินให้ดูฮะ
Xin mời nha. Xin mời nói sao?
อ่า
Xin mời, xin mời. อร่อย <laughs> Very good. Good อร่อย
โอเค โอเค
Hello, hello, hello. Xin chào mọi người.
Chào mọi người.
Ốc gai á, cái này là ốc gai, con ốc gai. Ốc gai nướng á. Ốc gai nướng. Thái Lan gọi là, là หอยย่าง
หอยย่างหอยย่าง
หอยย่าง หอยย่าง หอยย่าง
พี่ไฮก็พยายามบอกว่าไทยแลนด์นี่เป็นหอยย่างนะครับ
Đây. อร่อยnha, ngon nha. Ngon, ngon, อร่อย ngon, อร่อย
งอน งอน อร่อย
Ngon lắm luôn á.
เทิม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  โอเค สวัสดีครับเอ่อผมจะรีวิว ร้านอาหารเอ่อซึ่งเป็นร้าน ซีฟู้ดนะครับที่มีทุกอย่างนะครับสำหรับเอ่อร้านใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าเป็นร้านเล็กๆ แล้วก็มีอาหารทะเลสดๆนะครับ วันนี้จะมารีวิวหอย รีวิวหอยนี่ หอยแบบนี้บ้านเราไม่มีครับ เมืองไทยไม่มีนะฮะแต่ว่า มันเรียกว่าอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ากินไปแล้วมันอร่อยอร่อยนะครับ ก็เป็น อ่าน้ำจิ้ม เป็นเป็นหอยอ่า พอถอดออกมาแล้วประมาณนี้นะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะครับ กินแล้วก็ อร่อยครับ อร่อยติดปากเลยครับผมนะจำรสชาติได้เลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวที่โฮจิมินห์เกาะวอกนะครับ เดี๋ยวพามาร้านนี้ถูกๆ แล้วก็หอย หอยแล้วก็กุ้งแล้วก็ของทะเลทุกๆอย่างถูกมากนะครับ ขออนุญาตกินก่อนนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ได้กินกับหอยนะฮะอร่อยมากครับ นี่ อ่า พริกไทยครับผม อร่อยมากครับ